แท้ๆนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่สถานที่ที่สามแล้วนะครับ แห่งนี้คือเรียกว่าวัดวัดป่าศรีมงคล
รัตนาราม
รัตนวรารามนะครับทุกคนอันนี้นะฮะก็
เออ
นี่เป็นสถานที่สุดท้ายในของทริปนี้นะครับ ข้างในวัดนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปทุกคนไปเยี่ยมชมนะครับ ไปชมกันเลย
คนที่เดินมากับเราฮะน้องวุ้นนะฮะ นะฮะ นะคะกำลังเดินเข้าไปในตัววัดนะคะ เฮ้ยเราเดินเข้ามาในวัดเออ นะคะเราเดินเข้ามาในวัดแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในกันนะครับ
เนี่ยฮะครูเติ้ลนะคะ ถ่ายรูปอย่างเดียว
ก็กำลังถ่ายเก็บภาพไว้นะครับ
นี่นะฮะ
เข้ามาชม
ฟอร์มช่างทำอะไรอะ โอ้ เนี่ยฮะเรากำลังจะเดินเข้าไปไหว้กันนะครับทุกคน นี่ฮะ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามอย่างนี่แหละ โอ้โหเนี่ยฮะเต็มเลย โอ้โหเต้นดัง นี่นะคะทุกคนดู เนี่ยฮะฟอร์มช่างเราอะไรเนี่ย แต่งตัวอย่างนี้เหรอเข้าวัดเนี่ย โอ้ เนี่ยฮะกำลังจะไปนั่งไหว้พระกันนะ กำลังจะไปนั่งไหว้พระกันนะครับทุกคน เราจะไปไหว้พระกันก่อนนะทุกคน นี่นะคะภาพในวัด บนมาถือกล่องให้
Sit down, sit down. เราจะเข้ามาเนี่ยครับขอพร
ปีละครั้งเหรอคะปีละครั้ง
กระดาษใช่ไหม อันนี้ครับก็ มาเสี่ยงเซียมซีนะครับ
เขาหยอดได้ซื้อ
หยอดได้ลูก จะเป็นบริเวณ ภายข้างในครับ
ซูมเข้ามาอีกนะ ซูมเข้ามาให้มันไกลๆ ซูมซูมซูม หมุน
เอาละครับ สายของขลัง
ก็บอกอ้วนว่าสื่อน้ำมู บ่มีเงิน
ได้เลยครับ
ไม่รู้ครับ
ตอบตะบลู
เขาซื้อนั่นไง
เปลี่ยนไหนบ่
โอ้ย
ซื้อได้ครับ
ไม่ได้ซื้อเลยค่ะดูค่ะ
ดูภายนอกบ้างนะครับ ก็กำลังขอพรนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะเป็นภายนอกนะครับ
ให้เห็นชัด
หลังจากเสี่ยงเซียมซีมาแล้วก็ต้องมาอ่านคำอธิบายครับเด็กๆก็กำลังอ่านคำทำนายตัวเองครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อย่าเบาใจ อย่าโลภมาก อยากได้ของเขามา แม้นถามหาเนื้อคู่อยู่ไกลครั้น
นะฮะเราก็จะไปดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่เรียกต้นอะไรเนาะนะบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ ข้างนอก บรรยากาศร่ม ร่มรื่นดี
ชอบต้นนี้ครับ
ไม่น่าสิเรียกต้นอะไร
ต้นอะไรนะครับ
เรียกต้นอะไรล่ะ บรรยากาศข้างนอกก็ร่มรื่นดีนะครับ
ครับ สุขาแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าไม่ใช่สุแขนครับผม
ไปถ่ายพญานาคนี่ครับ พญานาค มันคือพญานาคไม่ใช่พญานาค พญานาค
ข้างบนมีอะไรนะข้างบน
สวยมากเลยครับ พูดเฉยๆนะครับ ไม่รู้เป็นของจริงไหม แต่ที่รู้โคตรสวย ว้าว จริงๆครับ เขาขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมครับ ครับ
ตรงนี้ก็ข้างนอกนี่ โอ้ฝั่งนี้สวยงามนะครับ
ทั้งไดโนเสาร์
ไปเลยครับคุณให้คุณภูผาเป็นไกด์นำเที่ยวครับวันนี้ บรรยากาศโดยรอบของวัดนะครับ
เราสามารถขึ้นไปบนนั้นได้ด้วย ขึ้นไปไหมครับ
มันไม่ไม่ไปดีกว่าครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเปล่า ในสุขาไงที่เขาว่าทางเข้าไปสุขา โอ้ห้องน้ำดูไปที่นี่นี่คือห้องน้ำนะครับทุกคน
ใช่ครับผม ห้องน้ำสวยขนาดนี้ ครับไปดูนกกระจอกเทศเลยครับ
ให้เข้าห้องน้ำก่อนสักแป๊บได้ไหมครับ
ครับ มันขึ้นไปได้ นกกระจอกเทศ
อืม ฝั่งนี้มีนกกระจอกเทศนะครับ แล้วว่ามันจิกหัวได้ปะ
น้องปลามันก็เดินรอบ รอบ รอบนึง รอบก็
ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง
อืม มีครับบ่ออะไรก็ไม่รู้
บริเวณโดยรอบ ก็กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมหลายส่วนนะครับ ในอนาคตก็คงจะเป็นวัดที่มี อะไรเยอะแยะนะครับ